การจัดการทรัพยากรชุมชน ภูมิใจนำเสนอ
ประวัติความเป็นมาของอำเภอท่าตะโก อำเภอท่าตะโกนั้นมีประวัติมาว่า เมื่อสมัยก่อนมีชาวบ้านมาตั้งบ้านเรือนอยู่กันหนาแน่น และมีท่าจอดเรือบริเวณหลังตลาดท่าตะโก ซึ่งมีต้นตะโกใหญ่อยู่ต้นหนึ่งที่ขึ้นอยู่ท่าน้ำ ชาวบ้านจึงใช้เป็นที่อาศัยร่มเงาเวลาไปตักน้ำ อาบน้ำ หรือนำงัวควายไปพัก ท่าจอดเรือแรกเดิมทีนั้นเรียกท่าน้ำนี้ว่าท่ายายหมา เพราะมีศาลาของยายหมาตั้งอยู่ตรงนั้น แต่นานมาชาวบ้านเห็นว่าชื่อนี้ไม่เพราะผู้ที่สัญจรไปมา จึงเปลี่ยนชื่อท่าใหม่โดยยึดเอาสัญลักษณ์ของท่าคือต้นตะโก ชาวบ้านทั่วไปจึงเรียกว่าตำบลท่าตะโก ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอท่าตะโก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีพื้นที่ติดต่อกับอำเภออื่น ๆ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอชุมแสง และอำเภอหนองบัว ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอหนองบัวและอำเภอไพศาลี ทิศใต้ ติดกับอำเภอไพศาลี อำเภอตากฟ้า และอำเภอพยุหะ ทิศตะวันตก ติดกับอำเภอพยุหคีรี อำเภอเมืองนครสวรรค์ และอำเภอชุมแสง การปกครอง ปัจจุบันอำเภอท่าตะโก แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 12 ตำบล 110 หมู่บ้าน ได้แก่ 1 ท่าตะโก 7 หมู่บ้าน 2 พนมรอก 14 หมู่บ้าน 3 หัวถนน 10 หมู่บ้าน 4 สายลำโพง 16 หมู่บ้าน 5 วังมหากร 11 หมู่บ้าน 6 ดอนคา 17 หมู่บ้าน 7 ทำนบ 6 หมู่บ้าน 8 วังใหญ่ 9 หมู่บ้าน 9 พนมเศรษฐ์ 10 หมู่บ้าน 10 หนองหลวง 11 หมู่บ้าน ภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศของอำเภอท่าตะโก แบ่งออกเป็น 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน อากาศแห้งแล้งและร้อนจัดระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ฤดูฝนจะมีฝนตกพอสมควรระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน ปริมาณน้ำฝน ตกมากที่สุดในราวเดือนสิงหา ส่วนใหญ่จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ฤดูหนาวส่วนใหญ่จะหนาวในช่วงตอนกลางคืนระหว่างเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ โครงสร้างบุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าตะโก 1. นายธีระ คำศรีจันทร์ พัฒนาการอำเภอท่าตะโก 2. นางสาวธัญลักษณ์ พงษ์ทุ่มพระ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ 3. นายสากล รุ่งทอง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ 4. นายกันตภพ พินิจการ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงาน 5. นายธีระพงษ์ เถื่อนเขื่อนวัน นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ 6. นายเกียรติศักดิ์ ยาอินทร์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ประวัติความเป็นมา บ้านคอกควายใหญ่ หมู่ที่ 6 ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน เดิมเป็นที่เลี้ยงสัตว์หลังจากการทำนาแล้ว ก็มีคนที่มีงัวควายนำสัตว์เหล่านี้ขึ้นมาเลี้ยงเพราะเป็นที่ดอน น้ำไม่สามารถท่วมถึงได้ โดยมากันหลายหมู่บ้าน และทำการล้อมคอกจึงมีคอกสัตว์มากมาย เมื่อตั้งเป็นหมู่บ้านจึงใช้ชื่อเรียกว่าบ้านคอกควายใหญ่ อาณาเขตและที่ตั้ง บ้านคอกควายใหญ่ หมู่ที่ 6 ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ระยะทางห่างจากว่าที่การอำเภอประมาณ 25 กิโลเมตร ทิศเหนือ อาณาเขตติดกับ หมู่ที่ 5 ตำบลวังบ่อ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ทิศใต้ อาณาเขตติดต่อกับ หมู่ที่ 8 ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออก อาณาเขตติดต่อกับ หมู่ที่ 4 ตำบลวังน้ำรัด อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันตก อาณาเขตติดต่อกับหมู่ที่ 16 ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะทั่วไป บ้านคอกควายใหญ่ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,593 ไร่ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับการทำนา ใช้พื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 2,520 ไร่ มีจำนวนครัวเรือนประมาณ 126 ครัวเรือน ประชากรชาย 171 คน หญิง 199 คน รวม 370 คน ชาวบ้านบ้านโคกควายใหญ่ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และมีวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คอกควายใหญ่ ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ มีความสร้างสรรค์ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในชุมชนมาผลิตทำเป็นไม้กวาดดอกหญ้า คนในชุมชนให้ความร่วมมือร่วมใจทำไม้กวาดดอกหญ้า เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีกิจกรรม เกิดความสามัคคีและริเริ่มสร้างสรรค์ ในการพัฒนารูปแบบของไม้กวาดดอกหญ้าให้มีความหลากหลาย ยังสามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ในชุมชน และต่อยอดอาชีพให้กับคนในชุมชน รวมถึงพัฒนารูปแบบการจัดจำหน่ายให้กับผู้คนที่สนใจได้หลายช่องทาง อาทิเช่น การขายทางออนไลน์ หรือการเปิดบูธภายในชุมชน ประวัติหมู่บ้าน บ้านหัวถนนกลาง หมู่ 6 ตำบลท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ บ้านหัวถนนกลาง หมู่ที่ 6 เป็นเมืองโบราณ เมืองโบราณแห่งนี้เป็นเมืองโบราณที่เคยมีความสัมพันธ์กับเมืองโบราณบริเวณฝั่งทะเลที่มีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ราวพุทธทศวรรษที่ 11 ถึง 16 และการจัดเมืองโบราณแห่งนี้อยู่ในกลุ่มเมืองสมัยโบราณทวารวดี ที่อยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีเมืองสำคัญอยู่ที่ละโว้ จังหวัดลพบุรี มีขอบเขตพื้นที่โดยประมาณตรงกับจังหวัดลพบุรี อยุธยา สระบุรี นครสวรรค์ และเพชรบูรณ์ ซึ่งตรงกับคำบอกเล่าของพ่อเฒ่าจู กองพัน เล่าว่าสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รกราก ยังไม่มีผู้คนมาอาศัยอยู่ พอเริ่มมีคนเข้ามาอยู่มาก พื้นที่แห่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป เมื่อถางป่าก็พบคูคัน มีลักษณะคล้ายถนน คนที่พบเหล่านั้นต่างกล่าวว่าสถานที่ตรงนี้เคยเป็นเมืองเก่ามาก่อนในสมัยผู้เล่ายังเด็ก เคยเก็บขี้ตะไคร่ซึ่งเกิดการหล่อหลอมวัตถุโบราณมาเล่น และนอกจากนี้ยังมีพบอิฐแดงหรือศิลาแลง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 1 ศอก ยาว 1 เมตร อยู่ตรงนั้น ปัจจุบันคือด้านหลังของโรงเรียนบ้านหัวถนนเหนือ เมื่อวันที่ 20 มีนา พ.ศ.
2556 ที่ผ่านมา ได้มีเจ้าหน้าที่จากกรมธนารักษ์ได้ออกมาสำรวจกำหนดขอบเขตที่ดินกำแพงเมืองคูเมือง พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในหมู่ 6 บ้านหัวถนนกลาง ซึ่งตรงกับคำบอกเล่าของพ่อเฒ่าโจทุกประการ ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ทางด้านทิศใต้ส่วนใหญ่เป็นที่ลาดสูงลาดจากทางทิศเหนือ ตั้งอยู่ห่างจากว่าที่การอำเภอท่าตะโกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 6 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ 45 กิโลเมตร อาณาเขตติดต่อกับทิศเหนือ ลำคลองเตาหนมจีนหรือคลองตะโก ทิศใต้ติดกับบ้านหัวถนนใต้หมู่ 2 และบ้านหนองสองห้องหมู่ 7 ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านหัวถนนพัฒนา หมู่ที่ 10 ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก ทิศตะวันตกติดกับบ้านหัวถนนใต้ หมู่ที่ 2 ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก มีจำนวนประชากรรวมทั้งหมด 709 คน แยกเป็นชาย 306 คน เป็นหญิง 346 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 299 ครัวเรือน การประกอบอาชีพ อาชีพหลักของครัวเรือน อาชีพทำนา 2. อาชีพค้าขาย 3. อาชีพราชการ